พรุ่งนี้ไปตรวจโควิดโชคดีนะคะ ขอให้ไม่เจ็บ ขอครับผม สู้ๆฮึบๆ หนูตรวจน่าจะประมาณ ประมาณสิบสาม สิบสี่ครั้งแล้วมั้งคะ น่าจะสิบสามครั้งมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ คือตรวจจนแบบตรวจเป็นงานอดิเรกไปแล้วค่ะ คือถ้าตอนนี้ใครถามว่างานอดิเรกคืออะไรก็จะบอกว่าตรวจโควิดค่ะ ก็คือแหย่จมูกนั่นเอง อืม คือทั้งแบบว่าทั้ง ทั้งเขาแหย่ให้ ทั้งแหย่เองก็คือผ่านมาหมดแล้วค่ะ แล้วตอนที่ลองแหย่เองอ่ะ ก็คือ <laughs> กลัวแบบ <laughs> กลัวมากเลย แล้วหนูอ่ะสัมผัสได้ละค่ะ เพราะตอนหนูลองแหย่เองใช่ไหมคะ รูจมูกหนูอ่ะสองข้างอ่ะ มันกว้างไม่เท่ากันค่ะ หนูรู้สึกว่าข้างจมูกข้างขวาหนูอ่ะ มันแคบกว่าข้างซ้ายแล้วค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนเวลาหนูไปเทสอะไรเงี้ย หนูให้พี่เขาให้แต่ข้างขวาใช่ไหมคะ หรือว่าเพราะว่าข้างขวาเยอะมาก จนมันแคบไปแล้ว <laughs> เกี่ยวไหมคะไม่รู้ แต่ว่าพอตอนที่ล่าสุดหนูแย่เองอะ หนูรู้สึกว่าข้างขวาหนูมันแคบลงอะ เพราะว่าข้างซ้ายมันรู้สึกว่ามันกว้างกว่า เดี๋ยวนะ จริงทุกคน หนูก็ตอนแรกหนูก็ไม่รู้แต่ว่ามันใช่มันเรื่องจริงค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเดี๋ยวมันก็คงมันจะต้องได้ตรวจอีกแหละ หลายๆ หลายๆครั้งหนูจะต้องโดนอีกหลายๆรอบเลยค่ะ ในการเทส การตรวจโควิดค่ะ หนูก็จะให้พี่เขาแหย่ข้างซ้ายแล้วค่ะ เนยกล้าแหย่เองเหรอ เราให้หมอแหย่แทนเหรอ ไม่กล้าแต่ก็ต้องทำค่ะ มันเป็นเหตุจำเป็น <laughs> ที่ต้องทำเองในบางครั้งค่ะ